สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟก KRsmartCar อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเป็นเก๋งกันบ้างนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบรถเก๋งแต่อยากได้อารมณ์แบบสับเกียร์ คันนี้เลยครับเป็น Mitsubishi Attrage ครับผมเครื่องยนต์ 1,200 GLX เกียร์ธรรมดา คันนี้มาเปิดราคากันอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ ราคาไม่ข้าม 200,000 รถปี 2018 นะครับผมเลขไมล์ 75,000 นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูมาชมกันว่ารถปี 18 เลขไมล์เพิ่ง 70,000 กว่าโลเอง แล้วสภาพนั้นจะ สมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับ ต้องย้ำอีกทีว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ ราคานี้คุณลูกค้าแต่ว่าเขาก็ให้ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็จะได้อะไรบ้างก็มาดูมาชมกันอย่างแรกเลยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีมาคู่กันเลยนี่ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กจากทางเรานะครับ ที่ใส่ให้กับลูกค้านะครับ เป็นแม็กแฟชั่นขอบ 15อย่างปี 23 นะครับ มีไฟเลี้ยวมุมแก้ม กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับรุ่นนี้ยังเป็นกุญแจอยู่ กุญแจสตาร์ท กุญแจสตาร์ทแล้วก็ ถ้าท็อปกว่านี้ถึงจะได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะได้เป็นกุญแจดอก รีโมท1ดอก ดอกธรรมดาให้1ดอกนะครับ นี่จะรีวิวแบบเรื่อยๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าครับผมมือเปิดด้านในโครเมียมนะครับ ระบบกันลื่นไถลกระจกมองข้างปรับ แล้วก็พับไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้ารอบๆคันเลย ส่วน ตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วน จุดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดู เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวออปชั่นข้างใน จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ นะพูดผิดพูดถูก <laughs> นานๆจะรีวิวรถเก๋งสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกระบะส่วนใหญ่จะเป็นกระบะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองมีครบครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านนะครับผมข้างหลังยังเป็นดัมเบรกอยู่นะครับคุณลูกค้า ด้านท้ายมาดูด้านท้ายกันไฟไม่แตกไม่บินไม่ร้าวนะครับผมมีงานโครเมียมเข้ามาแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับผมเพราะว่าคันนี้มีจอเครื่องเล่นมาด้วย แล้วก็ติดตั้ง กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ สำหรับด้านในฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยถ้าไม่ใช้กุญแจไขก็ต้องไปเปิดจากด้านในนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้าง มีล้อยางอะไหล่นะครับแล้วก็พวกเครื่องมือมีให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบยางอะไหล่ก็ไปหาแบบพวกชุด เติมลมชุดปะยางเบื้องต้นก็ได้แต่แนะนำเป็นล้อยางอะไหล่ก็คือจะดีกว่านะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงครับผม หลายๆท่านอาจจะไม่ได้อ่านหรอกถามเข้ามาเยอะนะครับผมรถอีโคคาร์เติมน้ำมันอะไรบ้างก็มีเนี่ยครับ แก๊สโซฮอล์พวก 9195 นะครับผม91 ขึ้นไปนะครับผม E10 E20 นะครับแล้วก็ 91 ขึ้นไป แต่ว่าพวก E85 ยังไม่ได้รองรับนะครับแต่ถ้าแนะนำก็คือเติม เป็นแก๊สโซฮอล์91 หรือว่าถ้าดีๆหน่อยก็ เติมเป็น 95 ก็ได้เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันถึงว่าค่าน้ำมันมันจะค่อนข้างสูงเนี่ยแต่ว่า มันจะช่วยพวก ระบบหัวฉีดระบบการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูด้านนี้กันต่อ สวยเดิมนะครับรถสวยๆรถเดิมๆ1คันนะครับผมรถใหม่ก็ราคาก็ได้อยู่นะครับพอเป็นมือสองปุ๊บโหราคาได้เลยนะครับราคาไม่ข้าม 200,000 ก็จะผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทประมาณนี้คร่าวๆนะประมาณนี้ 3,000 กว่าบาท 4,000 ประมาณนี้ นะครับ ก็ลองทัก inbox เข้ามาหรือว่าทักถามแอดมินก็ได้เดี๋ยวระหว่างนี้คุณลูกค้าดูตามขอบตามซอกไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถด้านนู้นให้ดูกันครับผม มาแล้วครับ ก่อนสตาร์ทก็คือเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผม ลองให้ดูใหม่ ถ้าเราไม่ได้เหยียบคลัตช์มันก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับพอเหยียบคลัตช์ปุ๊บ ติดชึ้งเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสคบนะครับคุณลูกค้าราคา 199,000 บาทนะครับ เป็นรถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงโอนเข้าชื่อกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ก็จะเป็นลำดับที่2นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ เดี๋ยวเบาเสียงนะ ให้ดูตั้งแต่คอนโซลด้านหน้ามาเลยนะครับ ก็มาในส่วนเรื่องเลขไมล์ ก็จะอยู่ที่ 75,200 กว่าโลนะครับผม 70,000 กว่าโลนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วต่อไปก็เข้าที่ 85,000 โลได้เลยนะครับผมก็จะมีส่งเรื่องถุงลมนิรภัยนะครับ พวงมาลัย multifunction นี่ก็มีตำหนิตรงพวงมาลัยมาหน่อยนึงก็แจ้งเลยนะครับ ถ้านั่นก็เอาไปหุ้มเพิ่มเติมหรือว่าแบบเปลี่ยนพวงมาลัยแต่งอะไรทั่วไปได้แล้วก็ จอเครื่องเล่นนะครับเป็นจอ touch screen หรือว่าจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นจอ touch screen นะครับ มีระบบบลูทูธมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมและที่สำคัญก็คือ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับก็มีตามระยะที่ว่าเขากำหนดมาให้เลย ระยะ1ระยะ2ระยะ3นี่ก็เข้าขีดแดงแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยและใกล้ชนแล้ว นะครับ ระบบแอร์ปรับแมนนวลนะครับผม เดี๋ยวก็เป็นช่องเก๊ะวางของวางแก้วน้ำวางอะไรได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ช่องหนึ่ง นั่นเอง แล้วก็ส่วนคอนโซลกลางเนี่ยจะมีเบรกมือตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะยังไม่มีเก๊ะเปิดปิดจะเป็นหลุมใส่แก้วหรือวางขวดน้ำอะไรพวกนี้นะครับได้ อันนี้เป็นใบเช็คของทางเรานะครับส่วน คันนี้นะครับก็จะมีสมุดคู่มือในแบรนด์มิตซูเนี่ยนะครับคุณลูกค้าสังเกตส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้มาเยอะเขาจะให้แบบ เนี่ยประมาณเนี้ยก็จะมีเป็นสมุดคู่มือ การบริการการใช้รถอะไรคือจะอยู่ในเล่มเดียวกันซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็น กระบะหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นแบรนด์หลักเนี้ยจะให้มา ไม่รู้ให้มาทำอะไรเยอะแยะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนครับคุณลูกค้าทุกท่านลองเข้ามารับชมพร้อมๆกัน มีกระจกส่องหน้าให้ทางฝั่งคนขับนะครับคนนั่งนั่งเฉยๆไม่ต้องส่องอะไร ให้คนขับส่องคนเดียวพอ ก็ไม่มีรอยเจิมเลยนะครับคุณลูกค้ามีแค่ตรงเนี้ย จุดๆผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเจิมมาหรือว่า จะ ทำอะไรหรือเปล่านะครับก็คือเป็นจุดๆๆๆเนี้ยนะครับนี่ก็ถ้าไปเรื่อยๆแต่มันอาจจะหายไปในวันที่ วันใดวันหนึ่ง <laughs> ถ้าทำเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำ ก็สำหรับภายในก็น่าจะมีกันประมาณเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยพวกพื้นพวกอะไรก็คือสะอาดสะอ้าน นะครับ ผ้ายงผ้ายางอะไรมีให้ไปที่เรียบร้อยนะครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ พร้อมๆกันได้เลยครับผม ก็อาจจะมีแบบพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยไม่ค่อยได้รีวิวรถเก๋ง เรามาดูเครื่องยนต์กันใกล้ๆนะครับคุณลูกค้าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน3สูบนะครับ 1,200 ซีซีเรื่องของการประหยัดน้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยประหยัดนะครับ ประหยัดแต่ว่าเรื่องอัตราการเร่งก็ มีบ้างนะครับผมที่ว่าอาจจะสู้แบบพวกเครื่อง 1,500 อะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เครื่อง 1,200 แล้วก็3สูบเอง ระบบเบรก ABS นะครับผม มีให้เรียบร้อย นะครับ สติกเกอร์มอก อยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานเครื่องยนต์นี่คือใสๆเลยนะครับคุณลูกค้าเนี่ยตามขอบตามซอกต่างๆนะครับใสๆให้ดูกันได้แบบทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับน็อตแก้มน็อตฝาไม่มีแกะไม่มีถอดสีสันนี่คือได้ที่จะค่อนข้างเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับแอททา เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับผมรถปี 2018 นะครับราคาที่ 199,000 บาท ซื้อเงินสดจบได้เลยไม่มีบวก VAT เพิ่ม ส่วนถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดให้สูงสุดถึง 20,000 บาทครับก็จะเหลือที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ KR Smart Car นะครับบริษัทของเราตั้งอยู่เขตจังหวัดนครปฐมนะครับผมอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับก็ขับรถผ่านหน้าราชภัฏนครปฐมมาประมาณ 10 กิโลได้นะครับก็ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางได้เลยครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ